สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเก็บผักเด้อจ้า มาเก็บผักในสวนมา อันนี้ก็คือมะเขือเทศที่ตุ๊กปลูก มะเขือเทศพันธุ์นี่จะอร่อยมากๆ เลย กรอบหวาน มาเก็บมะเขือเทศเห็นไหม เดี๋ยวอีกเดือนสองเดือนก็คงจะหนาวแล้วเนาะ ถ้าหนาวแล้วก็คงจะไม่มีมะเขือเทศไว้กินแล้ว ดูจ้า เราปลูกเราก็ได้กินเด้อ เห็นไหมลูกสวยๆ เลยค่ะ เนาะ สวยงาม สวยงามแล้วก็อร่อยด้วย อร่อย อร่อย นี่ อุ้ย สะออนแม้เพื่อนๆ ดู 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 เห็นไหม ตุ๊กปลูกเองเด้อจ้า ปลูกเอง ถ้าพูดถึงเรื่องว่าทำไมปลูกเยอะ ทำไมกินเยอะ ทำไมยังไง เดี๋ยวตุ๊กจะบอก มะเขือเทศ มะเขือเทศเด้อ ที่ตุ๊กปลูกอะ ถึงมันจะเยอะเด้อเพื่อนๆ แต่ไม่เสียหายเด้อจ้า เราสามารถเอามะเขือเทศมาทำแยมได้นะจ๊ะ ถ้าเรากินไม่หมด เอามาทำแยม หรือว่าเอาไปใส่ช่องฟรีซ เอาไว้ทำอาหารก็ได้เนาะ ทำแยม แยมโทมะ แยมมะเขือเทศ อร่อยชวนชิมมากๆ เลย ถ้าเพื่อนๆ อยากดูว่าทำแยมมะเขือเทศทำยังไง เพื่อนๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้า แล้วตุ๊กจะทำแยมมะเขือเทศให้ดูเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไง ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป แล้วตุ๊กก็จะทำให้ดูเนาะ ถ้าไม่คอมเมนต์ตุ๊กก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ อยากดูไหมว่าทำแยมยังไง หรือว่าจะถนอมอาหาร จะถนอมผลมะเขือเทศยังไงเนาะ มีหลายหลายอย่างหลายแบบ สามารถเอาทำ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาทำน้ำมะเขือเทศก็ได้ น้ำมะเขือเทศ เอาไว้ใส่ในพิซซ่า แต่ว่ามันต้องเป็นการถนอมอาหารนะ เป็นการถนอมอาหาร เอาไว้ใส่ในพิซซ่า เราจะไม่ทิ้งเลยเด้อจ้า จะพยายามไม่ทิ้งอะไรสักอย่างเลย ก็จะเก็บถนอมอาหารไว้หมด ดู ดูอันนี้บิดเบี้ยว โอ้ย นี่จ้ะ วิธีการถนอมอาหารนี่มันง่ายมากเลย ง่าย ถ้าเพื่อนอยากรู้เพื่อนก็แค่คอมเมนต์มาใต้คลิป เดี๋ยวตุ๊กทำให้ดูเนาะ มาทำของหวาน ทำแยม แล้วก็เอามาทำน้ำปั่น เอ้ย น้ำปั่น น้ำปั่นก็อร่อยเนาะ น้ำปั่นก็อร่อย แต่ว่ามันเยอะ มันเยอะ มันเยอะ ตุ๊กก็คงจะต้องเอาไปแช่แข็ง หรือว่าเอาไป ถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาไปทำน้ำนะจ๊ะ น้ำมะเขือเทศ เอาไว้ทำพิซซ่าหน้าหนาว วิธีทำน้ำมะเขือเทศก็ง่ายมาก ขอให้เพื่อนๆบอกมาว่าอยากดูหรือว่าอยากทำวิธีการ ตุ๊กก็จะทำให้ดูเนาะ ก็ง่ายๆเลยจ้ะ มา ปลูกเอง กินเอง เก็บเอง นักเลงพอ ง่ายๆเลยจ้า ดูที่พื้นก็มี ต้องเก็บประมาณนี้เด้อจ้าเพื่อนๆ ถ้าเก็บสุกกว่านี้อะ จะเอาไปใส่ในตู้เย็นน่ะ มันก็จะสุกเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำสลัดกินได้ไม่นานเนาะ จะต้องเก็บประมาณนี้แหละ หญ้าก็เยอะ โอ้ย อ่ะ นี่จ้ะ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ มาอยู่เมืองนอกนี่มันไม่ใช่ง่ายนะ มันไม่ใช่ง่าย